นี่พ่อแซบพามาโลตัสสามหมอ ลิ้นของลิ้น พ่อพาลูกลิ้น
เดินมา ขี่ไหมขี่ไหม ขี่ไหมเดี๋ยวมีสไลเดอร์ลงมาเลย
จิ๊บ
มาถอยมาถอยมา ขยับมากับลูกเอ้ยแล้วลงมา
อยากขึ้นไปหาพี่
อุ่น แซบละลิ้น นี่สไลเดอร์
จับดีเด้อ
อุ่นโอ้โอ้โอ้ ตกซะเนาะ อาเซอร์
เออไปดึงไหม ไปดึงไหม ขึ้นมาไดขึ้นมาไดขึ้นมาไดดีขึ้นมา ขึ้นมาไดนะไปโผล่ลงตรงโน้น
เสียมีการเงิน
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเออ เนี่ยไปลูกไปลงไปลงตรงนั้นนะลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรลูก ไม่กลัวไม่กลัวเนี่ย
ขี้ย่าน
ไม่กลัวไม่กลัวเข้าไปเลยค่ะพ่ออยู่ตรงนี้เลย ไม่กลัวหรอก ถ้าเข้าไปดูพี่เขาอยู่เลยน่ะพี่เขาทำเป็นตัวอย่าง
แสบขี้ย่าน
ทีละคนลงทีละคน
ไม่เอาไม่เอา ของจริงก็เต็มบ้านอยู่ลูกบอล
อ่ะขี่สไลเดอร์แล้วแล้ว ลงมา
สไลเดอร์ลงมาเร็วสไลเดอร์ลงมาพ่อ
หนึ่งสอง
มาเลยอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เสียบยัน
ไม่กลัวไม่กลัวมาเลยมาเลยอ่ะหนึ่งสอง
โอ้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 ติดเลยที่ไม่เอาก้นลงมันก็ไม่ไหลแล้วหรอ
ยังนั่นคือขี้อยู่ ไปขี้สูดเด็กกับขี้
อ่ะ
ขาขาขึ้นขาขึ้น
หุ่น ทิปขวางทางเอ้ยลูกถอยถอย
เออไปขยับมาขยับมาพี่เขาลงมาด้วยเออ
นู่น ถอยถอย เฮ็ดดีๆเขาไม่ได้เตะ
ทิปขี้ดื้อ ทิปขี้ดื้อ
จากพ่อจากลูกกี่ดื้อ ทิปทิปเตะกระสอบทรายเร็วๆเร็ว ชกมวยเร็วๆ เออ
ดูดิคุณพี่ยังเก่งเลย สไลเดอร์ธรรมดามันก็ขี่ได้หรอมันคือว่าโอกาสกันเลย มันโมเมินเหมือนกันมั้ง
มันอยู่มันติดมันไม่เอาขาเหิน
ไอ้ ยูไปยังลูก ยูไปใช้
นี่ อยู่โลตัสอำเภอวังสามหมอ
ยืดยืดยืด
พาแสบมาซื้อของ ช่วงนี้คนหน่อย พาแสบลิ้นแล้วกัน
พ่อซื้อให้หนูไปเยอะแยะเป็นบ้านอยู่เนี่ยทำไมโอ้ย
ฮะ
ขยับมาพี่จะสไลเดอร์ลงมาไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เอาไปตีโหโล พ่อโกนแสบ
มาพ่อไปพัดขี่ก่อน
ลูกบอลเตะเด้อพ่อขี่นะ หันมาหันมา
ยิ้มยิ้มจะแฟนคลับหน่อย
ยิบ เอา
มันเรียกไม่เอาเลย
เฮ็ดเองเลย
อีดื้อนะ ปวด
พูด
โอ้ย อีดื้อ เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม ขึ้นไหมขึ้นข้างบนไหม พ่อจับยกขึ้นไหม ขี่ไรเดอร์ไหมขี่ไรเดอร์ไหม ขี่ไรเดอร์ไหม
<laughs> อย่าขี่ลูกบอล
เดี๋ยวดูดิ
สอง
เอาตีนนะลูกเอาตีนนะตีนนะ
<laughs>
เก่งเลย มันไม่ได้เสือส้มเมื่อนี่มันเลยไม่มืดเลย
อืม
พืช
ติดขา
โอ้ยระวังโดนน้องนะลูก
พอแซ่บเอาไปลินเนาะเอาลินเล็กน้อย
มันงานนั่งดึง เนี่ยนั่งอยู่เลย
<laughs>
เอาขี่ลูกบอลสีน้ำเงินเนี่ยลูก
ไปซื้อซื้อ
เอาสีน้ำเงิน
ยายมองมาแล้ว <laughs> รู้เพื่อกับยาลินแต่บ่อนพ่อปัญหาแนวเขาลิน
ปวดตีนจิกเสียเลย ไอ้ลูกมีที่จับอยู่ที่จับอยู่ อ่ะ ขึ้นพอจับแล้ว พ่อกับมีมือจับลูกเลย
เอาเขาขี่เสลอเอา พอ มียืนลูกเขาเฮอนั่ง มีแม่นเด้งดึง
ลูกพี่เบอร์ไม่ธรรมดา
เสียบไม่นั่งเสียบไปยืนเนาะ
นี่พอจะเมื่อยหรือเปล่าลูก
<laughs> ทิพย์มีเมยเด้อเนาะไอ้พ่อเมยผู้เดียว
พอเมื่อยแล้ว หอบแล้วเนี่ย เอ๊ะตัวอะไรตัวอะไรอยู่พี่เจือพี่เจือนะ พี่เจือพี่เจือ อันนี้พี่วัว
อีเมียน
เปิด โอ้บ่ โน่เปิด ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้
กวางอ่ะนะลูก
เห็นว่าเขามาดมทิพย์นะ ฮะ เป็นแบบนี้ไหม
ทีบขวางทาง
อย่ามาลูกดูสิ
เรือดินเนี่ยมันมีวางลูกบอลเนาะ
มา หาตู้ก่อน เดี๋ยวให้พี่ขึ้นก่อนให้พี่ขึ้นก่อน พี่เผลอตัวเองไม่ได้ใส่กางเกงเห็นไหม ขามันถือแล้วเนี่ยมันฝืด ถอยมาถอยมาให้พี่สไลด์กัน เอาทิปมั่ง ทิปมั่งทิปมั่ง
ยกขาขึ้น
ขาขึ้นขาขึ้นดูตีมันตีขึ้นมาเลย ตีตุ๊กแกเอาขาขึ้นขาขึ้น เอาขาขึ้นจะเลยเด้อเอาขาขึ้นขาขึ้น โอ้ยหลานยึดตึงเลย เห็นว่าตีมันเบรก
อุ้ยอุ้ยโดนพี่ลูก
พี่
น้ำทิพย์ขี้ดื้อ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านน้อย ตึงตึงตึงเข้าบ้านน้อยเลยนะ
กระโดดแล้ว
เต้นเลยเด้อคุณแม่เต้นเลยเด้อ ขึ้นไปลูกไปดูสิอะไร ไปดูสิ ดูเนี่ย ดูแกเอาดาวไป เอาดาวเร็วเอาดาว เออ
แซวกำลังปีน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปอย่ายืนท่าทางกันนะ ขึ้นไปเร็ว
ปีนไปละเริ่มดินละ
เออ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปขึ้นไป จ้า เออขึ้นไปเลย
เห็นว่าเอ้ยลิ้นน่ะเหรอ
เออขึ้นไปขึ้นไปเอาดาวกับพี่เร็ว ไปเอาดาวกับเอ้ยเร็ว มานี่บอดอยู่พ่อถือไปซื้อก่อนมะ มี ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเร็ว ไปเร็ว เออ
ขึ้นไปแล้วมันตกได้น่ะนะ
ขึ้นไปพ่อทางเสียบเนี่ยขึ้นไปเลย ขึ้นไปข้างบนเลย
มันยาน เฮ้ยพี่เราลงมานั่น
ลาดึงแขนน้องขึ้นไปได้แล้วลูก อุ้มน้องขึ้นไปเร็ว อุ้มน้องขึ้นไปเนี่ย ทิพย์ขึ้นไปแล้วลูกขึ้นไปแล้ว
เสียปียาน
ขึ้นไปเลย
จะไปฟอกกระทืนดินนำ
ไปแล้วลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นี่ขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่แล้วนี่พ่อดูนี่นี่นี่ขึ้นมาเนี่ยมาเนี่ยนี่ เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วไปแล้ว
นี่เออ
เห็นไปฮอดแล้ว
เห็นไหมคุณพี่เขานั่งรอแล้วลูกเออเป็นเพื่อนพี่กันละ โอ้ยแข็งจริงจังเลยขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
เหยียบกระโปรง
ขึ้นมาอย่าเฝ้ายืนอย่าเฝ้ายืนอย่าเฝ้ายืน
เหยียบกระโปรง
ดึงน้องเข้าไปเลยลูกดึงน้องเข้าไปเลยเร็วเออเออเออพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว เออยืนที่นี่เออ เออเห็นไหม
ไปฮอดแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เออ ยกเลยยกเลยขาวๆนะเออ
เสียมันไปฮอดแล้ว
ขี่ตรงนู้นอยู่มันดู ยูมันดูขาวๆขาวๆเออห่วงอ่ะขี่ดูดิลูกขี่ห่วงดูดิขี่ห่วงดูดิ ขี่ห่วงดู
ลงไปแล้ว พ่ออีกกับบาเสียบพวกนี้นอน ง่ายค่ะชีก็อยู่ค่ะนี่
ไม่ยอมลุกก่อนเลยคนกู อุ้ยกี่ดื้อเลย ก็จะเพื่อนให้กี่ดื้อ หลีกทางคุณพี่เดี๋ยวเร็วคุณพี่สไลด์ลงมาแล้ว ผมขี่ปลาวาน ขี่ปลาวานเออ จับเอาแบบนี้ ปลาหมดแรงแล้ว เอาแล้วบอก
พอแล้วไปซื้อของ
จ๋า พอแล้วลูกบอลที่บ้านเราก็มี
ไป
พอชื่อให้เยอะแยะ ลูกเล่นเด้อขอไปเบิ่งของแล้วเพื่อนเราเบิ่งของ ขอไปเบิ่งปลาก่อน
นี่ พอเสียไปเบิ่งปลา กำลังนั่ง ที่เว้ย อ่ะอันนั้นก็ซ้ำ <laughs> เอาบายบายก่อนเลยเอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็วๆบายบายจุ่ม ตุ่นสมา สักกะขี้ดื้อสักกะฮาว เอาเอาเอา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> จิบเอ้ย อ่ะบายบายก่อนสันบายบายก่อนบายบายก่อนเร็วๆบายบายพบกับแสบใหม่เด้อจ้า บายบาย